สองตัวนะเพื่อน เพื่อนเปิดโปรอะไรอะเพื่อน
โอ้โอ้
Watch out!
โอเคครับจัดจัดให้จัดให้
โอเคข้างหน้ามีสองตีนะครับเพื่อน
เพื่อนใช้โปรอะไรอะ
ใช้โปรล็อกครับผม ล็อก
ล็อกหัว
ล็อกตัวล็อกตัว ล็อกหัวแล้วเขาจับได้
อ๋อ
ร่วงครับร่วง
ดาวตัวหนึ่งครับ
ไปครับผมเปิดโปรไปเลย ดาวสองครับ
โหเพื่อนโหดจังวะ
มึงจัดแล้วเพื่อน อยู่ตึกซ้าย
เปิดโปรจะไม่โหดแน่
ไอ้นี่ตายหมดตีครับ
ได้มาแล้วเพื่อนตึกนี้
ตึกตึก
ยังไม่หมด
Marked a location.
เพื่อนเพื่อนข้ามเป็นปะ ขึ้นดาดฟ้าแล้วก็โดดข้ามมาเพื่อน
เป็น เป็นครับน่าจะบินได้ผมบินได้อ่ะ ผม
อย่างชอบ
ผมเปิดคำสั่งก่อน มา มามา แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับคนมาทางขวามีคนมาทางขวาครับ
เหี้ยกูไม่น่าโดดเลย
เดี๋ยวผม
<laughs> โดดลงมาอยู่ชั้นหนึ่ง
เปิดไอ้สั่งรับก่อนไป
อย่างชอบเลยเพื่อน
เฮ้ยมันมันอยู่บ้านหลังบ้านหลัง
Watch out!
มีผมอยู่มีผมอยู่มันเขียนเอาเคสเดินยิงอ่ะตัวหลังตัว
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนช่วยผมหน่อย
อ้าว
โอ้ยเหี้ย
แพ้เพื่อนตาย
โอ้เพื่อนเพื่อนไม่ช่วยผมเลย
ดูดู
ชั้นสามเพื่อนบ้านนี้
ดูดูครับดูผมเล่นได้ครับผมโปร
Watch out!
ได้เพื่อนเพื่อนเบอร์ไหนนะ
เบอร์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  เบอร์สอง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 
โอเคเพื่อน
โอ้โหซ้ายขวา
มาครับโปรล็อก ต้องปรับเป็น เอฟ พี พี ด้วยนะครับถึงมันจะล็อกให้ถ้าปรับเป็นทีมล็อกไม่ได้
โอ้ สุดจังวะเพื่อน โหโคตรโหดเพื่อน G9 น้องพี่เหรอ G9 นี่น้องเพื่อนเหรอเพื่อน
ใช่ครับใช่ ค้างไข่ครับลูกน้อง
อ๋อ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
เฮ้ยเพื่อนโดนยิงแล้ว
จะฆ่าผมมายากครับ
เพื่อน stream อยู่วะเนี่ยเพื่อน
อ๋อไม่ได้ stream ครับผม เล่นเกมอย่างเดียวครับ stream คืออะไรผมยังไม่รู้จักเลย
ใช่เหรอเพื่อน
ผมมามาจากเกม Free Fire ครับ เด็กเรียนครับเด็กเกรียนผมอะ
โหเพื่อนเอาเรื่องว่ะ
Watch out!
ในบ้านละ ครับ
Watch out!
สวยครับ
สุดยอดเพื่อน
เนี่ยมาร์คส้มมีคนเห็นป้าวิ่งอยู่ครับออกไปละ
โอ้โห
บนหัวเจ็บแล้วครับแต่ได้แต่ได้เฮลเฮลเฮล
Watch out!
เพื่อนโคตรเอาเลยเพื่อน
ขอโทษมาครับเล่นก่อน
เอ้ยมันลงมาแล้วเพื่อน
ทางขวาครับทางขวาเดินทางขวา สวยครับ สวยครับสวยครับ เดี๋ยวเรามาหลบตอนนี้ดีกว่าครับ ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนเดี๋ยวเพิ่งแตะแตะเดี๋ยวมาได้
Marked a location.
เราขยับครับ
ตูม ไหน รถขวาเพื่อนรถน้ำเงินอ่ะ สองตัวนะเพื่อน เพื่อนเพื่อนตรงรถสีน้ำเงินอ่ะมีชุดขาวอยู่ ข้างล่างเพื่อนเนี่ยต้นไม้เนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมเปิดโปรนะครับไม่ใช่
อ๋อมันเป็นในนี้นี่หว่า น้ำแข็ง
ใช่ครับผมเปิดโปรอยู่ถ้าใช่ผมจะรู้เลย โอ้เจ็บมากเลยครับ
โอ้
เจ็บมากเลยครับเจ็บมาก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  หลังหินขวาขวาขวานั่นแหละครับ ถือปืนดีกว่าครับถือปืนดีกว่าครับ ถือปืนครับถือปืนหลังหินขวานอนอยู่ครับ สวยครับพี่
โอ้เอาเรื่องมา